ล่าสุดนี้ลิซ่าเข้าชิงรางวัลแห่งปีมากถึง สาม สาขาด้วยกันเลยล่ะค่ะ และคู่แข่งแต่ละคนต้องบอกเลยว่าเป็นตัวแม่ของวงการทั้งนั้นเลย หลังจากที่แฟนคลับตั้งตารอคอยผลงานโซโล่เดี่ยวของลิซ่าBLACKPINKในที่สุดปีนี้ก็สมหวังสักที เมื่อต้นสังกัด วาย จี Entertainment ตัดสินใจ ปล่อยผลงานโซโล่เดี่ยวของลิซ่าออกมาให้แฟนๆได้รับชมกัน อย่างเพลงไตเติ้ล LALISA และเพลง MONEY และอย่างที่ทุกคนทราบกันว่าทุกๆสิ้นปีจะมีงานประกาศรางวัล ซึ่งปีนี้เวทีใหญ่ของวงการเพลง K-pop อย่างงาน Mnet Asian Music Award ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้ออกมาประกาศวันจัดงานอย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยล่าสุดยังไม่ได้มีการเปิดเผยรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัล ออกมาให้แฟนคลับได้รับทราบกัน โดยปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงคือทุกรางวัลจะไม่มีการโหวตของแฟนเพลง ยกเว้นงาน Worldwide Fan Choice Top สิบ ซึ่งสามารถเข้าไปโหวตผ่านหน้าเว็บไซต์ Mnet Asian Music Award ได้ตั้งแต่วันนี้ วันที่ สี่ พฤศจิกายน เวลา สิบหกนาฬิกา ถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเก้านาที ตามเวลาในประเทศไทย และสำหรับในปีนี้ชาวไทยคงต้องเอาใจช่วยสาวไทยของเรากันหน่อยละค่ะ เพราะงานนี้ ลิซ่าBLACKPINK มีชื่อเข้าชิงมากถึง สาม สาขาด้วยกัน ทั้งสาขา Best Female Artist และสาขา Best Dance Performance Female Group และสาขาที่ สาม คือ Worldwide Fan Choice Top สิบ และรางวัลที่น่าจับตามองอย่างรางวัล Best Female Artist หรือนักร้องศิลปินยอดเยี่ยม ที่คู่แข่งแต่ละคนเรียกได้ว่าเป็นแถวหน้าของวงการเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินมากความสามารถอย่างเฮส และศิลปิน ไอ ยู นักร้องสาวผู้ทรงอิทธิพลของวงการ และสาวทรงพลังอย่างโรเซ่BLACKPINK และตัวแม่แห่งวงการอย่างคิมทายอน เกิร์ลเจเนเรชั่น แต่ละคนทักษะความสามารถไม่ธรรมดาจริงๆ ถือว่าเป็นผู้เข้าชิงที่ดุเดือดมากจริงๆเลยค่ะ และท้ายนี้ขอแสดงความยินดีกับลิซ่าBLACKPINK ด้วยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ